สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ออฟอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับอ๊อฟโตโยต้าเฟรนชิพสาขานวนครนะคะ วันนี้ออฟมีรถมารีวิวให้ลูกค้าทั้งแฟนเพจแล้วก็ลูกค้าที่กำลังจะเป็นแฟนเพจนะคะ ได้เข้ามาชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นรถรุ่นอะไร ดังนี้เลยจ้า ทางนี้นะคะ เป็นรถโตโยต้าเครื่อง 2008 นะคะ ติดตั้งตู้ทึบ ภายในสูง 1.6 เมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะว่าอุปกรณ์ภายในและช่วงล่างมีอะไรบ้างนะคะ มากันเลย ชมด้านในนะคะ เครื่อง 2.8 นะคะ เริ่มที่เบาะหนังเหมือนกันค่ะ เหมือนกับตัว NT เลยนะคะ เป็นเบาะหนังให้ลูกค้าแล้วค่ะ หน้าจอสัมผัส 8 นิ้วนะคะ นี่สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ พร้อมฟังก์ชัน T-Connect นะคะ ระบบตามรถ สัญลักษณ์ 2.8 นะคะ เครื่อง 2,800 ซีซีนะคะ เป็นตู้ทึบ กุไม้อัด4 ด้าน เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ด้านนี้เลยค่ะ เป็นตู้ไม้อัดนะคะ ตู้ไม้อัด4 ด้านนะคะ ภายในสูง 1.6 เมตรนะคะ เป็นกระบะ liner ของโตโยต้านะคะ เป็นของแท้โตโยต้าติดมากับตัวรถนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อย ภายในทั้ง4ด้านเป็นไม้อัดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็นรถวิ่งงานนะคะ สายไม่ว่าจะเป็นบรรทุกเกี่ยวกับพัสดุหรือบรรทุกของทั่วไปนะคะ อันนี้สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตพาดูช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างบรรทุกหนัก 2 ตันถึง 2 ตันครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เริ่มที่ล้อกระทะผ่าค่ะ ยางมิชลิน XCD ขอบ 14 นะคะ ด้านล่างนะคะ เสริมแหนบ เห็นแหนบสีเขียวๆเราไหมคะ ข้างละ 5 แผ่น พร้อมโช้คบรรทุกหนักนะคะ ค่ะเราชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังของตู้ก็จะมีไฟติดตั้งแบบนี้เลยพร้อมกับแถบสะท้อนแสงนะคะ ด้านหลังของตู้ทึบอลูมิเนียมนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เป็นตู้ทึบอลูมิเนียม พร้อมวิ่งงานได้เลย สนใจติดต่อกับออฟได้เลยนะคะเซลล์ออฟโตโยต้านะคะ เพจโตโยต้าป้ายแดงโปรแรงๆเซลล์ออฟนวนครนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อตามช่องทางที่ออฟให้ไว้ได้นะคะ แล้วพบกันว่ารอบหน้าออฟจะมารีวิวรถคันไหนอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ